Get ready for work, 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 work. To me, I be work, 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 work. To me, do me work, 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 work. To me, I be work. To me, I be work. Work, work, work. To me, I be work. To me, I be work, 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 work.
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมครับเฮียปอมนัสครับเป็นประจำทุกวันครับวันนี้สวัสดีวันศุกร์ วันที่ 10 พฤศจิกายนครับ Friday Night ครับผมก่อนเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาตินะครับนี่ก็เป็นสัปดาห์ก่อนเบรกทีมชาตินะครับ คู่ที่น่าสนใจครับวันนี้ครับโมเสกาบัตครับเปิดบ้านเจอทางด้านของโบกบัวครับ ทางด้านบินบาวครับเปิดบ้านเจอกับทางด้านของเซลตาวิโก้ครับ ส่วนนี้ครับวันนี้จะออกไปเยือนทางด้านของมองเปรีเย่ครับ น่าสนใจวันนี้ครับลีก เดนมาร์กก็ซิงเคนบอลครับเปิดบ้านเจอกับเรนเดอร์ครับ ตุรกีก็มีทางด้านแทบซอนสปอร์ครับจะเจอกับคอนยาสปอร์นะฮะ ส่วนคู่ที่น่าสนใจนะครับน่าสนใจเลยทีเดียวนะวันนี้ ที่ซาอุดิพรีเมียร์ลีกครับทางด้านของอัลอิราวครับจะเปิดบ้านเจอกับทางด้านของ อันทาวอร์นะครับผมคู่นี้ครับก่อนเกมครับ ทางด้านตีฮัทนะฮะต่อลูกครึ่งนะครับผมตอนนี้ราคาขยับไปที่ลูกครึ่งควบ2แล้วครับ เราไปดูสถิติกันก่อนครับคู่นี้เป็นยังไงกันบ้างครับยามเจอกัน5นัดหลังสุดครับ ทางด้านอัลอิราวครับบุกไปชนะอันทาวอ 4-0 ครับอันทาวอบุกไปชนะทางด้านอัลอิราว 2-1 แล้วก็อัลอิราวครับเล่นในบ้านชนะอันทาวอ 3-2 ครับแล้วก็อีก2นัดครับเป็นทางด้านของอัลอิราวครับชนะด้วยสกอร์ 2-1 และ 1-0 เท่ากับว่า5นัดหลังสุดนะครับ อัลอิราวครับแพ้กับอัลทาวอเพียงนัดเดียวครับน่าสนใจเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้ครับ ทางด้าน อัลอิราวครับชนะติดต่อกันทุกรายการนะครับมา7นัดติดต่อกันแล้วครับล่าสุดครับพวกเขาก็บุกไปเยือนมุมไบฮะ วัน AFC แชมเปี้ยนลีกชนะ 2-0 เล่นในบ้านชนะอันฟ้า 2-0 ครับ เล่นในบ้านชนะอันซาฮามนะครับ 3-0 แล้วก็ชนะอัสลาดี เจด้านะครับ 3-1 แล้วก็ชนะมุมไบครับ 6-0 โอ้โหน่าสนใจครับ แต่ก่อนอื่นครับพวกเขาจะหมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านของ เนลมาครับสตาร์ดังจากบราซิลที่มีอาการบาดเจ็บครับทั้งฤดูกาลนะครับผมส่วนผู้เล่นตัวอื่นลงครบครับ มาริโอมาโนเตวิชครับ ลงครบแน่นอนครับเซนเตอร์ก็เป็นทางด้านของ เวสคาดี้ครับจะจับคู่กับอับดุลคูริบารีนะครับน่าสนใจนะฮะคู่นี้ ส่วนอันทาวอนะครับ ล่าสุดครับเขาเปิดบ้านทำเหนืออันซาฮามนะครับ 0-0 ชนะทางด้านอัสเวดาเมกานะครับ 2-0 เสมออัคคารี 1-1 ครับแล้วก็เสมออัลอิติฮัดนะครับ 1-1 แล้วก็ ชนะอันไทยฮะ 3-0 เท่ากับว่า5นัดของพวกเขาชนะ 2 นัดครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะฮะ คู่นี้ฮะตารางคะแนนครับเป็นไงบ้างครับ อันดับ1นะครับเป็นทางด้านของอัลอิราวครับแข่ง 12 นัดชนะไป 10 เสมอ 2 ยังไม่แพ้ใครครับ ยิงได้ไปแล้วครับ 32 ลูกเสีย 8 มี 32 คะแนนครับ อันดับ 2 ครับเป็นทีมของพี่โดฮะอันนัสเซอร์ครับแข่ง 12 ชนะ 9 เสมอ 1 ครับ มีอยู่ 28 แต้มนะครับก็ตามหลังอัลอิราวครับถ้าชนะ วันนี้อัลอิราวนะครับพวกเขาจะขยับไปอีก 3 แต้มครับหนีทางด้านของอัลนัสเซอร์ครับ อันดับ 3 นี่เป็นอัลอารีฮะอันดับ 4 คืออัลทาวอมีอยู่ 25 แต้มครับ น่าสนใจนะฮะคู่นี้เรทเปิดมาที่ลูกครึ่งควบ 2 ครับ ถือว่าไม่แพงครับ 2-0 มีแน่ๆครับ เกมวันนี้ครับ คู่นี้ฮะเฮียปอฟันธงให้อยู่ต่อครับ เอาอิราวครับในเวลา 4 ทุ่มครับ คู่นี้ฮะ มีไลฟ์สดครับผ่าน Facebook ครับ ผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมอย่าลืมนะฮะช่องทางการติดตามนะฮะเป็นทางด้านของ YouTube Channel ฮะช่องปอมนัทถนัดแทงครับ ฝากเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าชอบก็ถูกใจถูกใจนะครับ ผมอย่าลืมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ